สวัสดีครับ ผมบิ๊ก pongrapee พบกันอีกครั้งในช่องอนุบาลคริปโตนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาถอดรหัสมูลค่าของเหรียญตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า ADA บนบล็อกเชน Cardano สำหรับโมเดลที่ผมใช้ในการถอดรหัสก็คือ three quarter model ท่านที่ยังไม่เคยได้ยินหรือไม่เข้าใจหลักการวิธีการใช้ ผมทำคลิปอธิบายวิธีการใช้อย่างละเอียดเอาไว้แล้ว ให้คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อไปทำความเข้าใจก่อนก็จะดีมากครับ และคลิปนี้ผมจะทำแตกต่างจากคลิปที่ผ่านมานิดหนึ่งตรงที่ว่าผมจะเริ่มต้นโดยการให้คะแนนทั้ง สี่ ช่องของโมเดลก่อน และรวมผลคะแนนเป็น Q score เพราะว่าบางท่านอาจจะต้องการดูคะแนนเบื้องต้นก่อนนะครับว่าเหรียญนี้มีความน่าสนใจหรือเปล่า และถ้าต้องการทราบรายละเอียดว่าผมวิเคราะห์ในแต่ละปัจจัยในแต่ละช่องอย่างไร ค่อยเข้าไปดูในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เอาละถ้าพร้อมเราไปดู Q score กันเลยนะครับ ผมเริ่มที่ช่อง Scarcity ก่อนนะครับ ช่องนี้ผมให้ สอง คะแนนด้วยกัน และในช่อง Trust ล่างซ้ายนะครับ ผมให้ที่ หก คะแนน ส่วน Demand ซึ่งเป็นเรื่องของคนส่วนใหญ่ที่มีอำนาจน้อย ผมให้ หก คะแนน และ Market Maker ซึ่งเป็นเรื่องของคนส่วนน้อยแต่มีอำนาจใหญ่ ผมให้ หก คะแนนด้วยกัน และเมื่อเอาคะแนนทั้ง สี่ ช่องมารวมกัน เราก็จะได้ Q score นะครับสำหรับเหรียญ ADA คะแนนที่ได้จากการประเมินของผม ก็คือ ยี่สิบ เต็ม สี่สิบ คะแนนด้วยกันครับ เอาละหลังจากนี้ถ้าใครต้องการทราบรายละเอียดว่าคะแนนแต่ละคะแนนที่ผมให้แต่ละช่องนั้น มีที่ไปที่มามีรายละเอียดอย่างไร ก็ให้ดูคลิปต่อเลยนะครับ ผมอยากจะไปเริ่มที่ประวัติสักเล็กน้อยนะครับคำว่า Cardano เนี่ยเป็นชื่อของบล็อกเชน โดยผู้ก่อตั้งก็คือชาลส์ ฮอปกินสันซึ่งถูกเรียกว่าเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง Ethereum ที่แยกตัวออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับ ถามว่าช่วงนั้นเกิดอะไรขึ้น คือฮอปกินสันเนี่ยเขามาจากสายที่เป็น Venture Cap เขาคุ้นเคยกับ Startup ดังนั้นการสร้าง Ethereum ในยุคนั้นเนี่ยเขานำเสนอว่าควรจะเป็นองค์กรลักษณะของ Profit Organization ซึ่ง Founder คนแรกก็คือ Vitalik Buterin เนี่ยไม่เห็นด้วย แล้วก็ยืนการว่าองค์กรของ Ethereum ควรจะเป็นลักษณะของ Non-Profit ตรงนี้ครับเป็นจุดแตกหักที่ทำให้ชาลส์ ฮอปกินสันเนี่ยแยกตัวออกมาแล้วก็มาระดมทุนสร้างโปรเจกต์ของตัวเองที่ชื่อ Cardano ในที่สุด ทีนี้คนที่เพิ่งมาศึกษาตัว ADA ใหม่ๆ ก็อาจจะงงนะครับที่แพลตฟอร์มเนี่ยมีชื่อหนึ่ง ตัวเหรียญก็มีอีกชื่อหนึ่ง ดูมันไม่ค่อยมีความสัมพันธ์กันเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นชื่อเนี่ยมันมาจากความชอบของชาวฮอปกินสันที่มีต่อนักคณิตศาสตร์ในแต่ละยุค ดังนั้นคำว่า Cardano ก็เป็นชื่อของนักคณิตศาสตร์คนหนึ่ง ตัว ADA ก็เป็นชื่อของนักคณิตศาสตร์คนหนึ่งเช่นเดียวกัน อย่าง ADA มาจากชื่อ Ada Lovelace ซึ่งเป็นนักคณิตศาสตร์ในศตวรรษที่ สิบเก้า และได้รับการยกย่องว่าเป็นโปรแกรมเมอร์คนแรกของโลกนะครับ จุดที่ผมอยากจะชี้ก่อนเลยก็คือเหรียญ ADA ซึ่งเป็นเหรียญของเชน Cardano เหรียญนี้มีนโยบายการผลิตออกมาที่ สี่สิบห้าพัน ล้านเหรียญหรือ สี่หมื่นห้าพัน ล้านเหรียญ และที่สำคัญที่สุดก็คือเหรียญนี้ถูกกระจายไปให้กับ Venture Cap ซึ่งเป็นคนที่เอาเงินมาให้ชาลฮอปกินสันลงทุนจัดตั้งองค์กรเป็นบริษัทขึ้นมานะครับตัวเลขที่กระจายไปให้กับตัวนักลงทุนเนี่ยก็ดูน่าตกใจนิดนึงนะครับ เพราะกระจายไปถึง ห้าสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของเหรียญทั้งหมดก็คือ สี่สิบห้าพัน ล้านเหรียญ ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้า วี ซี ถือ ห้าสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวเจ้าของก็คือชาลฮอปกินสันเนี่ยเขาถือเท่าไหร่ นี่ยังไม่รวมเหรียญที่กันเอาไว้สำหรับกลุ่มที่เป็น dev ในการพัฒนาระบบ เผลอๆนะครับ ตัวเลขอาจจะสูงไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวแล้วเหรียญที่เทรดกันอยู่ในตลาดปัจจุบันคืออะไร ถ้าเป็นในส่วนของตลาดหุ้น เหรียญที่ถูกตัดออกมาแล้วเทรดในตลาดนี่เขาจะเรียกว่า free float ถ้า free float น้อยเกินไป มันก็อาจจะไม่เป็นตัวสะท้อนราคาที่แท้จริงของเหรียญ ลองคิดดูนะครับ ถ้าสมมุติว่ามี วี ซี รายใดรายหนึ่งเกิดตกใจอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง แล้วเอาเหรียญปริมาณมหาศาลที่เขาถืออยู่เนี่ยเททุ่มไปอยู่ในตลาดเนี่ยราคาจะดิ่งลงไปขนาดไหน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมถือว่ามีความเสี่ยงที่เหรียญจำนวนมากอยู่ที่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ทีนี้ลองกลับมาดูที่โมเดลนะครับ จุดที่ผมอยากจะชี้ก็คือในช่องของ Market Maker Market Maker ของเหรียญนี้ก็คือตัว Founder ชาลฮอปกินสันอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ ผมยอมรับว่าเขาเป็นหนึ่งใน Influencer ที่มีต่อโลกคริปโตเคอเรนซีแต่เทียบเท่าอีลอน มัสก์หรือคนอื่นหรือเปล่าเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ แต่สิ่งที่แกทำก็คือออกมาทวีตออกมาโพสต์วิดีโอว่าขั้นตอนในการพัฒนาตัว Cardano เนี่ยไปถึงไหน และมีเป้าหมายในอนาคตอย่างไร รวมไปถึงการพูดคุยตอบโต้กับคนที่เข้ามาโจมตีคริปโตเคอเรนซีหรือตัว Cardano ด้วยนะครับ ตรงนี้ผมถือว่ามีความถี่และมีปฏิสัมพันธ์ต่อโซเชียลเน็ตเวิร์กและ community ของ Cardano เป็นอย่างดี แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ผมชี้นะครับ ในส่วนของ Venture Cap ผมก็ถือว่าเป็น Market Maker คนหนึ่งด้วย แต่สิ่งที่กังวลใจก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้า Venture Cap ถือเหรียญจำนวนมากๆเอาไว้ แล้วเกิดเทลงมาเนี่ย มันจะส่งผลต่อราคาและมูลค่าของเหรียญอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่น่าจับตาต่อไปก็คือในส่วนของกองทุน ตอนนี้กำลังมีกองทุนจากโลกเก่าเข้ามาสู่โลกคริปโตเคอเรนซีถ้ากองทุนเหล่านั้นมอง Cardano เป็นหนึ่งใน asset ที่เขาสามารถลงทุนได้ เม็ดเงินก็จะเข้ามาลงทุนในเหรียญนี้อย่างมากมายมหาศาล แต่จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าต้องติดตามดูอีกทีหนึ่งนะครับ ผมยังไม่มีตัวเลขไม่มีข้อมูลที่มั่นเหมาะว่า วี ซี จะเลือก Cardano เป็นเหรียญหลักในการลงทุน เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมประเมินคะแนนในช่องนี้ในเรื่องของ Market Maker ผมจะให้คะแนนที่ หก คะแนนครับ เอาละเรามาดูช่องถัดไปในส่วนของ Demand Demand ก็คือคนกลุ่มใหญ่ที่มีอำนาจน้อย นั่นก็หมายถึงคนที่ใช้คนที่ลงทุนคนที่เก็บนั่นเอง ต้องยอมรับว่าตัว Founder คือชาลฮอปกินสันสามารถผลักดันและก็สร้าง community ของเหรียญ ADA ได้อย่างเข้มแข็ง ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับ ที่คนที่ลงทุนและซื้อเหรียญ ADA จะมีความรัก มีความเชื่อ และมีความศรัทธาของเหรียญอยู่จำนวนมากๆจริงๆ เพราะฉะนั้นบ่อยครั้งที่ชาลฮอปกินสันออกมาให้ความหวังความก้าวหน้าของโปรเจกต์ ราคาของ ADA ก็มักจะดีดตัวขึ้นไป ตรงนี้แหละเป็นตัวผลักดันมูลค่าของเหรียญ ADA ให้มีระดับสูงอยู่สำหรับคะแนนที่ผมจะให้ผมจะให้ที่ หก คะแนนด้วยกัน มาดูตัวถัดไปขวาบน scarcity อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ คือนโยบายการผลิตเหรียญออกมาเนี่ยผลิตอยู่ที่ สี่สิบห้าพัน ล้านเหรียญ ซึ่งผมถือว่าเยอะมากมายมหาศาล คือตอนนี้มี circulation supply คือเหรียญที่วิ่งอยู่ในระบบ สามหมื่นสองพัน ล้านเหรียญ และเหรียญโดยส่วนใหญ่ถูกครอบครองโดย Venture Cap Founder และอีกกลุ่มต่างๆ ดังนั้นถ้าพูดถึงเรื่อง scarcity เนี่ยหรือคุณสมบัติของความหายากเนี่ยผมถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีเลย คะแนนตรงนี้ผมเลยให้แค่ สอง คะแนนเท่านั้นนะครับ เอาละช่องสุดท้ายก็คือเรื่องของ trust trust เป็นเรื่องของคุณสมบัติประโยชน์ใช้สอยและความเชื่อมั่นในตัวสินทรัพย์นั้นๆนะครับ ลองมาดูกันว่าตัวเหรียญ ADA บนบล็อกเชน Cardano ทำอะไรได้บ้าง โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นมาด้วยวิสัยทัศน์ของชาลฮอปกินสันที่จะทำบล็อกเชนรุ่นที่ สาม ถัดจาก Ethereum โดยจะไปเน้นในเรื่องความสามารถในการสเกล เพราะว่าชาวมองว่า Ethereum เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องการสเกลในกรณีที่มีคนมาใช้มากๆ มันจะช้า ค่าแก๊สก็แพง และจำนวนการประมวลผล transaction ต่อวินาทีก็ต่ำเกินไป ดังนั้น Cardano ก็จะเน้นในเรื่องของการสเกลเป็นหลักสำคัญ มี Smart Contract ที่ดีกว่า รวมถึงความเร็วในการประมวลผล ค่าแก๊สก็จะต่ำ แต่ประเด็นมีอยู่ว่าสิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้มันอยู่ในขั้นตอนการวิจัยและพัฒนา โดยชาลฮอปกินสันแบ่งเฟสการพัฒนาออกมาเป็น ห้า เฟสด้วยกัน และเช่นเคยนะครับ เขาตั้งชื่อเฟสในการพัฒนาตามชื่อนักคณิตศาสตร์ อย่างเฟสแรกเขาตั้งชื่อว่าไบรอน เฟสที่ สอง ตั้งชื่อว่าเชลลี่ และเฟสที่ สาม ซึ่งอยู่ในปัจจุบันมีชื่อว่าโกกูเอ็น ซึ่งเป็นการนำ Smart Contract มาใส่ใน Cardano โดยจะมีภาษาในการเขียน Smart Contract ที่ชื่อว่า Plutus ซึ่งเป็นภาษาที่มีลักษณะเฉพาะเขียนยาก และก็มีความแตกต่างจากภาษา Smart Contract ที่มีอยู่ในตลาดที่จะอิง Solidity ของ Ethereum เป็นหลัก ตรงนี้ครับผมเข้าใจว่าการเลือกภาษามาอาจจะเน้นที่ความแตกต่างและประสิทธิภาพของ Smart Contract แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องพิจารณาก็คือ Dev ที่จะมาพัฒนาแอปบนตัวแพลตฟอร์มนี้ เอาแค่ภาษา Solidity เนี่ยผมว่า Dev ในปัจจุบันเนี่ยก็หาไม่ง่ายแล้วนะครับ ถ้าเป็นภาษาเฉพาะมีความยากเข้าไปอีกเนี่ยการหา Dev มาพัฒนาแอปที่มีความซับซ้อนสูงก็คงไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเท่าไหร่นัก ดังนั้นสิ่งที่ชาวจะต้องทำหลังจากนี้ก็คือการผลักดันให้ความรู้เกี่ยวข้องกับภาษา Plutus ลงไปในวงกว้าง แล้วสร้าง Dev ที่มีฝีมือเกิดขึ้นมาเยอะๆ มาสนับสนุนตัวแพลตฟอร์ม ก็ถือว่าเป็นงานที่หนักไม่ใช่เล่นนะครับ โอเค ทีนี้ประกอบภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยผมมีความคิดเห็นอย่างนี้นะครับ คือทรงของ Cardano ตอนนี้มันมีความคล้ายกับเป็นสตาร์ทอัพค่อนข้างสูง ตัว Product ที่สมบูรณ์จริงๆเนี่ยยังไม่ออกมากำลังรอพัฒนาในแต่ละเฟสอยู่ ซึ่งเมื่อออกมาแล้วตลาดจะต้อนรับหรือเปล่า จะมีคนพัฒนาแอปมาลงอย่างจริงจังและจำนวนมากพอ และมีตัวที่ประสบความสำเร็จที่ดึงตัวฐานผู้ใช้เข้ามาหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ต้องฝ่าฟันกันอีกไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นผมถือว่า vision ดี แต่มันมีความเสี่ยงในเรื่องของการพัฒนาอยู่ และตลาดในอนาคตข้างหน้า หนึ่ง ปีข้างหน้า สอง ปีข้างหน้า เรายังไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร ในขณะที่ chain อื่นๆ ที่มี product ออกมาแล้วนะครับ เขายังต้องต่อสู้ฝ่าฟันอีกพอสมควรเลยนะครับ กว่าเขาจะตั้งต้นได้ สร้างความยอมรับให้กับฐานผู้ใช้ สร้างความยอมรับให้กับ dev ที่มาพัฒนาแอปดีๆ บน chain ของเขาเลย เพราะฉะนั้นคะแนนตรงนี้ผมให้แค่ หก คะแนนเท่านั้นครับ ทีนี้คะแนนรวมทั้งหมดนะครับ สี่ ช่องก็จะเป็น ยี่สิบ คะแนนจาก สี่สิบ คะแนน นี่คือ Q score จากผมที่ผมวิเคราะห์แล้วก็ใส่ความคิดเห็นลงไป เป็นอย่างไรบ้างครับจากการวิเคราะห์ของผม ถัดจากนี้ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกท่านลองใช้โมเดลนี้ทำความเข้าใจหลักการและวิธีการใช้ จากนั้นก็ไปหาข้อมูลแบบที่ผมทำนะครับ คุณอาจจะมีข้อมูลที่ดีกว่าและลึกกว่า จากนั้นเอาข้อมูลมาวาง เอาตัวเลขสถิติมาวาง แล้ววิเคราะห์ในแต่ละช่อง จากนั้นก็ใส่ความคิดเห็นลงไป แล้วก็ประเมินเป็นคะแนนอย่างที่ผมทำ ลองดูนะครับว่าคะแนนของคุณในการวิเคราะห์กับของผม มีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร สำหรับตัวเลข Q score มันเป็นตัวเลขเบื้องต้นเพื่อให้เราเข้าใจง่ายๆว่าสินทรัพย์ตัวนั้นมันควรจะมีมูลค่าประมาณเท่าไหร่ จากเหตุผลอะไรทำให้เราสามารถวิเคราะห์ได้อย่างเป็นระบบและเข้าใจได้ไม่ยาก นี่คือจุดมุ่งหมายของการใช้โมเดลนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าทุกท่านคิดว่ามันเป็นประโยชน์ รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์เป็นกำลังใจสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าต่อไปผมจะหยิบเหรียญที่น่าสนใจมาวิเคราะห์ด้วยโมเดลนี้อีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ